พร้อมเสิร์ฟค่ะ ครกบ้านเราไม่ดีนะคะ นิยมล้างไว้เลยนะ ใช่ไหมเออ อืม ฟ้าไปละเกือบถ่ายไม่ทัน พร้อมเสิร์ฟค่ะ โอ้ เมื่อวานพี่ เอ็ม เค ก็ทานขนมจีนหมดจานใหญ่เหมือนกันนะนี่ อืม นี่ค่ะ ตำรุชเบก้านะคะ แล้วก็ขนมจีน นี่เห็นไหมคะ หน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ รสชาติก็คล้ายๆค่ะ คล้ายๆค่ะ อืม รสชาติก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวชวนพี่ เอ็ม เค มาชิมกันค่ะ พี่ เอ็ม เค แม่อุ่นผัดคะน้านะคะ อุ่นผัดคะน้าเพิ่ม คะน้าหมูกรอบค่ะ มานะคะ ขายบรอกโคลีเนาะแทน แล้วก็หมูกรอบนะคะ บรอกโคลี เวฟก่อนนะจ๊ะ นี่ แล้วเดี๋ยวมาทานกัน พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ <chuckles> ค่ะ เนี่ยนะคะ ปู ปูดองนะคะ ก็ออกหวานนะ แต่น่าจะเป็นของเวียดนาม ตำส้มตำอร่อยเลย แสดงว่าบ้านเขาก็คือๆกับเรานะคะ อืม ก็คือ <chuckles> <chuckles> อืม เด็ดค่ะ พริกสองเม็ดนึงกับเผ็ดเนาะ อืม <chuckles> มานะคะ enjoy กันค่ะ